สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันพฤหัสที่ 28 กรกฎาคม 2022 นะครับในวันหยุดวันนี้ ให้เราได้ใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้านะครับ และนำมาแบ่งปันพระพร กับกันและกันนะครับทั้งในกลุ่ม LINE ทั้งในคอมเมนต์ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ ถ้ามีโอกาสให้เราได้ใช้เวลามากขึ้นกับพระวจนะของพระเจ้านะครับหลายครั้งผมเองก็เป็น ที่วันหยุดแล้วกลับมีเวลากับพระเจ้าน้อยลงเพราะว่าเรา ไม่ทำตามกิจวัตรประจำวันของเรานะครับแล้วก็มีเรื่องอื่นมาแทรก ขอให้เราวันนี้ ได้อ่านจากพระวจนะของพระเจ้าอธิษฐานแล้วก็คิดตามไปด้วยกันแล้วมาแบ่งปันพระพรที่ได้รับกันนะครับ เรา อ่านพระคัมภีร์ที่มาจากพานมานาประจำวันนะครับได้เลือกสรรมา แล้วใช้คำถามประจำของเราคิดตามไปด้วยกัน วันนี้พระคัมภีร์ที่มานาได้หยิบเลือกมาจากวิวรณ์บทที่ 5 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 14 นะครับ ลองมาอ่านด้วยกัน เมื่อพระองค์ทรงรับหนังสือนั้นแล้วสัตว์ทั้ง4กับผู้อาวุโส24 คนนั้น ก็ทรุดตัวลงถวายบังคมพระเมษโปดกทุกคนถือพิณและถือขันทองคำบรรจุเครื่องหอม ซึ่งเป็นคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งปวงและเขาทั้งหลายก็ร้องเพลงใหม่ ว่าดังนี้พระองค์ทรงเป็นผู้ที่สมควรจะทรงรับม้วนหนังสือ และแกะตราม้วนหนังสือนั้นออกเพราะว่าพระองค์ทรงถูกปลงพระชนม์แล้ว และด้วยพระโลหิตของพระองค์นั้นพระองค์ได้ทรงไถ่คนทุกเผ่าทุกภาษาทุกชาติและทุกประเทศ เพื่อถวายแด่พระเจ้า พระองค์ได้ทรงโปรดให้เขาเป็นราชอาณาจักร และเป็นปุโรหิตของพระเจ้าของเรา และพวกเขาจะได้ครอบครองแผ่นดินโลก และข้าพเจ้าก็มองดูและข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงทูตสวรรค์เป็นอันมาก นับเป็นโกดโกดเป็นแสนแสนอยู่รอบๆพระที่นั่งรอบสัตว์และผู้อาวุโสทั้งหลายนั้น ร้องเสียงดังว่าพระเมษโปดกผู้ทรงถูกปลงพระชนม์แล้ว นั้นเป็นผู้ที่สมควรได้รับฤทธิเดชทรัพย์สมบัติปัญญาอานุภาพเกียรติพระสิริและคำสดุดี และข้าพเจ้าได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ทั้งในสวรรค์ในแผ่นดินโลกใต้แผ่นดินและในมหาสมุทรบรรดาที่อยู่ในที่เหล่านั้นร้องว่า ขอให้คำสดุดีและเกียรติและพระสิริและฤทธิเดชจงมีแด่พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่ง และแด่พระเมษโปดกตลอดไปเป็นนิจและสัตว์ทั้งสี่นั้นก็ร้องว่าอาเมน และผู้อาวุโสเหล่านั้นก็ทรุดตัวลงกราบนมัสการ อาเมนขอให้พระองค์ได้รับคำยกย่องสรรเสริญและการสักการะนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของวันนี้ เราใช้คำถามคิดไปด้วยกันนะครับ คำถามข้อแรกคือจากพระคัมภีร์วันนี้ มีข้อไหนบ้างที่ แตะใจเรานะครับเป็นข้อที่เราประทับใจ หรือมีข้อไหนบ้างไหมที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติมลองมา แบ่งปันด้วยกันนะครับ สำหรับผมในวันนี้นะครับ ผมชอบประโยคนี้ว่า คำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งปวง เป็นเหมือนเครื่องหอมที่ ลอยไปถึงพระพักตร์ของพระเจ้านะครับ เราอธิษฐานแล้วเราอธิษฐานสรรเสริญ มากกว่าหรือเป็นคำร้องทูลมากกว่า เป็นคำขอบคุณมากกว่าหรือเป็นเรื่องตำหนิต่อว่า หรือว่าคำควรกับพระเจ้ามากกว่ากันนะครับลองคิดดู และขอบคุณพระเจ้าที่ เราได้เห็นความชื่นชมยินดี ที่มาจากการทรงไถ่ของพระเจ้า ครับคำอธิษฐานเนี่ย สรรเสริญของเราเป็นการนมัสการอย่างหนึ่งนะครับ อย่าคิดว่าการอธิษฐานคือการอธิษฐานแล้วการนมัสการมันเกี่ยวข้องกับเพลง ไม่ใช่แค่นั้นนะครับชีวิตของเราทั้งชีวิตเป็นการนมัสการได้เป็นการสรรเสริญได้ คุณประสานนะครับ กรรมการที่คริสตจักรก็ได้เทศนาได้แบ่งปันเรื่องนี้ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับลองคิดถึงแล้วก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับการสรรเสริญคืออะไร ผมชอบ2ข้อนี้ด้วยนะครับ พระเมสสโปดกผู้ทรงถูกปลงพระชนม์เหล่านั้นเป็นผู้สมควรได้รับฤทธิเดช ทรัพย์สมบัติปัญญานุภาพเกียรติพระสิริและคำสดุดีนี่เป็นตัวอย่างของคำอธิษฐานสรรเสริญเลยเห็นไหมครับ เช่นเดียวกันนะครับ ขอให้คำสดุดีและเกียรติและพระสิริและฤทธิเดชจงมีแด่พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่ง และแด่พระเมสสโปดกตลอดไปเป็นนิจ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างคำอธิษฐานสรรเสริญนะครับ ลองวันนี้อย่างหนึ่งที่เราทำลองสรรเสริญพระเจ้าด้วย คำอธิษฐานของเราเองนะครับคำพูดของเราเอง <coughs> และ นะครับนอกจากคำสรรเสริญที่ออกมาจากปากของเรา ท่าทีของเราสอดคล้องกันหรือเปล่านะครับ ชีวิตของเราถ่อมใจลงยกพระองค์ไหม เหมือนผู้อาวุโสเหล่านี้และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนะครับ ได้ทรุดตัวลง และก็ถวายบังคมและกราบนมัสการ นอกจากนั้นนะครับเรามักจะคิดว่ามีแต่มนุษย์เท่านั้นที่สรรเสริญ แท้จริงแล้วแม้แต่ก้อนหินแม้แต่ดวงดาวแม้แต่ทูตสวรรค์ สิ่งมีชีวิตใน ท้องฟ้าบนแผ่นดินในน้ำ ทุกอย่างล้วนสรรเสริญพระเจ้าอยู่ ด้วยการมีชีวิต ด้วยการ เป็นอย่างที่เราเป็นนะครับ ตาม แบบอย่าง ตามแผนการตามสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเรา เราเห็นคำนี้ใช่ไหมครับโกดโกดนี่คือ คำเดียวกับคำว่า Google นะครับที่เป็นล้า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 นนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้น แต่ทูตสวรรค์อีกหลายล้านล้านกำลังนมัสการสรรเสริญพระเจ้าเช่นกัน พี่น้องมีข้อไหนประทับใจหรือข้อไหนที่เป็นข้อสงสัยเรามาแบ่งปันกันดูนะครับ คำถามข้อที่2คือ จากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้าง แน่นอนว่าลักษณะอย่างหนึ่งที่เห็นชัดคือ พระองค์ทรงสมควรได้รับการสรรเสริญนะครับ เหมือนบทเพลงที่เราร้องกันประจำใช่ไหมครับพระองค์ทรงสมควรได้รับคำสรรเสริญ เมื่อเราสรรเสริญพระเยซูนะครับ อย่าลืมว่าเรากำลังสรรเสริญพระเจ้าที่ทรงเป็นติเอกานุภาพ สำหรับ คำสอนที่บอกว่าพระเยซู เท่านั้นใช่ไหมครับ เราต้องระวังเพราะอะไรครับ ในที่นี้นะครับ ขอให้คำสดุดีและเกียรติพระสิริและดิเดชจงมีแด่พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่ง นี้พระเจ้าพระบิดาใช่ไหมครับและแด่ พระเมสสโปดกลูกแกะของพระเจ้านั่นหมายถึงพระเยซู ถ้าอย่างนั้นเราจะแยกแยะยังไงนะครับ ในหลายข้อเหล่านี้ ไม่เพียงแต่เท่านั้นเมื่อพระเยซูอธิษฐานพระเยซูอธิษฐานกับใคร ฉะนั้นเราอย่าลืมนะครับว่าพระเจ้าที่เรากำลังนมัสการสรรเสริญเป็นพระเจ้าติเอกานุภาพนะครับ นอกจากนั้นนะครับ สาเหตุที่เราควรจะสรรเสริญพระเยซูเป็นเพราะว่า พระองค์เป็นแบบอย่างแก่เราในความถ่อมใจนะครับพระองค์ทรง มาบังเกิดโดยไร้บาปมีชีวิตที่ไร้บาปและไปที่ไม้กางเขนตายเพื่อ คน ทุกคนนะครับ จะได้มีโอกาสได้เปิดหนทางที่คนจะได้วางใจในพระองค์และมีชีวิตนิรันดร์ พระองค์เป็นแกะ ลูกแกะที่เป็นค่าไถ่ของพระเจ้านะครับ แกะปัสกา ที่ถูกฆ่าเพื่อเอาเลือดมาทาวงกบเปิดทางให้ พระพิโรธของพระเจ้าหรือทูตของพระเจ้าผ่านเว้นไปเป็นอย่างไรนะครับ เราเองที่อยู่ภายใต้พระโลหิตของ พระเยซูคริสต์พระเมสสโปดกก็ได้รับการผ่านเว้นเหมือนกัน ได้รับชีวิตใหม่นะครับมีสัญญามีพันธสัญญาใหม่กับพระเจ้าของเรา ถามข้อที่3นะครับ จากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้าง มีตัวอย่างมี สิ่งที่ดีหรือสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงบ้างหรือเปล่านะครับ ผมขอบคุณพระเจ้าในพระคัมภีร์วันนี้นี่คือ ก๊อปมาจากพระคัมภีร์เลยใช่ไหมครับ พระเยซูทรงไถ่คนทุกเผ่า ทุกภาษา ทุกชาติและทุกประเทศ เพื่อถวายแด่พระเจ้า นี่เป็นสาเหตุที่เราประกาศนะครับไม่ใช่เพราะว่าเราอยากเห็นโบสถ์เราใหญ่ขึ้น เราอยากได้ชื่อว่าเราประกาศได้ดีไม่ใช่นะครับเพื่อถวาย คนทั้งปวง ให้แก่พระเจ้าพระบิดาให้กลับคืนดีกับพระองค์มีชีวิต ที่อยู่ในแผนการ เป็นตามน้ำพระทัยถวายเกียรติพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ และ เมื่อเราได้รับการไถ่พระคัมภีร์วันนี้บอกนะครับ พระเจ้าทรงโปรดให้เราเป็นราชอาณาจักร เราเป็นพลเมืองของพระเจ้า และเป็นปุโรหิตเป็นตัวแทนด้วยเป็นเหมือนทูต ที่จะนำโลกที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าได้มารู้จักพระองค์นะครับ และ รื้อฟื้นสัญญาที่ให้ไว้ตั้งแต่มนุษย์คู่แรกคือ การครอบครองแผ่นดินโลกอีกครั้งหนึ่งปกครองด้วยความชอบธรรม ภายใต้พระเยซูคริสต์ของเรานะครับ นี่คือสาเหตุที่เราต้องสรรเสริญพระเจ้า ทั้งด้วยคำอธิษฐานและด้วยบทเพลงนะครับในวันนี้พูดถึงบทเพลงในการนมัสการด้วย เขาได้ร้องเพลงบทใหม่ในการสรรเสริญพระองค์ ทั้งในชีวิตส่วนตัวของเรา และร่วมกับพี่น้องนะครับ ถ้าทูตสวรรค์เป็นโกดนมัสการพร้อมกัน ผู้อาวุโสคุกเข่าทรุดตัวลงนมัสการพร้อมกัน เราเองก็เช่นเดียวกันเมื่อเรามารวมกันในคริสตจักรเป็นภาพจำลองของสวรรค์ที่เห็นถึงการนมัสการและถวายเกียรติยกย่องพระเจ้า ดังนั้นนะครับผมอยากจะย้ำว่าอย่าให้เรา พยายามเปลี่ยนคริสตจักรตามแบบอย่างหรือตามความต้องการของเรา แต่ขอให้เราได้เปลี่ยนคริสตจักรหรือทำให้คริสตจักรเป็นตามใจ ปรารถนาหรือใจชอบของพระเจ้าของเรานะครับ ในคำถามข้อสุดท้ายนะครับ พี่น้องครับ จากตอนนี้ พี่น้องลองอ่านทวนดูใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้านะครับ มีสิ่งใดบ้างที่เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตของเรา มีใครบ้างไหมที่เราคิดถึงมีใครบ้างไหมที่ควรจะได้ยิน ถ้อยคำเหล่านี้จากพระคัมภีร์มีข้อไหนที่เราสามารถแบ่งปันกับพี่น้องของเราได้เพื่อนของเราได้นะครับ สุดท้ายนี้เราอธิษฐานด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นผู้เดียวที่สมควรได้รับคำยกย่องและคำสรรเสริญ ขอบคุณพระองค์ที่ ในฟ้าสวรรค์ในแผ่นดินโลกในทุกสิ่งไม่มีนามอื่นใดที่จะช่วยให้รอดได้ นั่นคือสาเหตุที่เราสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตใหม่ ที่พระองค์ทรงไถ่ให้เราเป็นราชอาณาจักรของพระองค์เป็นปุโรหิตของพระองค์ เป็นตัวแทนที่จะได้ยกย่องและสรรเสริญพระองค์ พระเจ้าทรงนำชีวิตเราในวันนี้ไม่ว่าในคำพูดในการกระทำของเราให้ ถวายเกียรติแด่พระองค์เป็นคำสรรเสริญที่ออกมาจากริมฝีปากของเราและออกมาถึงชีวิตของเรา เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับขอพระเจ้าทรง อวยพรพี่น้องทุกคนในวันนี้ให้เราสามารถเป็นเครื่องบูชา เป็นเครื่องหอมให้คำที่ออกจากปากของเราถวายแด่พระเจ้าของเราและเป็นที่พอพระทัยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ